สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้านะครับ สินค้าทำขึ้นจากเหล็กแหนบนะครับชุบแข็ง ความยาวของคมนะครับ 13 นิ้วนะครับ มีดอีเนบ มีดอีเนบนะครับ ใช้งานไปไร่ไปสวนไปป่านะครับ ท้องจะกว้าง 2 นิ้ว 3 หุนนะครับ ท้องกว้างยาว 13 นิ้ว คมจะยาว 13 นิ้วนะครับ ด้ามยาว 11 นิ้วนะครับ ด้ามทำจากไม้ประดู่แดงนะครับ งามนะครับ สันหนา 7 มิล ครับ ไปไร่ไปสวนไปป่านะครับ พกพา สบายใจนะครับ คมครับ ดูคมครับ ครับคมประมาณนี้นะครับคมครับ คมยาว 13 นิ้ว สันหนา 7 มิลนะครับจับมือเดียวได้2มือก็ได้นะครับ ฟันหนักได้เลย ตอไม้ไผ่นะครับ ขาดครับ ตอไม้ไผ่ ครับ หลังจากฟันตอไม้ไผ่ขาดแล้วนะครับดูคมครับ ครับคมยังเหมือนเดิมครับ ครับ สนใจโทรมาได้นะครับ พร้อมส่งครับมีสินค้าพร้อมส่งครับ <coughs> สันหนา7 มิล ท้องกว้าง2 นิ้ว 3 หุนนะครับยาว13 นิ้วครับ ครับยาว13 นิ้ว24 นิ้วครับทั้งด้ามทั้งคมครับ ยาวครับ ไปไล่ไปสวน จับสองมือฟันได้เลยนะครับ ราคาจับต้องได้ครับไม่แพงครับ มีบริการเก็บปลายทางครับขอบคุณครับ